ทางซ้ายโยมก็ แลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์ใส่บาตรของเรากัน
ได้เดี๋ยวลงมาให้เอาไปทำอะไร
มีความสุขสดชื่นยิ่งขึ้นไป
ไว้โทรเมาส์
คุณนพพรยศยิ่งยงสร้างพระสร้างโบสถ์หลวงพ่อ
ได้เลย
ของเราเองนะจ๊ะเขียนชื่อเขียนนามสกุลเธอจ้ะจะมากน้อย
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ร้อยช่างเชิญอาจารย์สวัสดีนะครับคุณแม่เสื้อข
สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
าว
สู้ต่อไป
เชื้อเชิญจากตรงแดดและจากชื่อนามสกุล
มาค่ะ
ใกล้ถึงแล้วนี่ค่ะน้องเบียร์
ของท่าน จ้ะ
อันนี้เป็นจุดแรก
จะสร้างเท่าไหร่ก็สร้างได้วันนี้มาถึงแล้วเนาะประตูบุญ
ก็อันที่หินใหญ่อันนี้แหละ
ใช่ อันนี้หินใหญ่
เรามาสร้างพระกันคนละองค์นะแม่
เราจะไปไหนจะไปผ้าแดง
ถ้าไปผ้าแดงแล้วต่อจากหินใหญ่ไปผ้าแดงอีก
จ้ะสร้างโบสถ์กันคนละหลังจ้ะ
ใกล้ไหม
อีกไกลอยู่พอสมควรนะคะ
สตุกสตังนี่แหละของเรา
โอเคค่ะ
จะมากจะน้อยเชิญเธอจ้ะ
ตามมาค่ะ
ส่งเสริมให้ท่านนั้นสมดังปรารถนา บารมีของบุญเกื้อหนุนมา เชิญญาติกามารับบุญ จะมากน้อยหรือร้อยครั้งอาจจะเกื้อหนุน เชิญเลยครับเชิญเลยครับขอเชิญมารับบุญ เชิญสุดสร้างที่ดินถิ่นนี้เถิดเอาชุดต่อไปเชิญเข้ากราบหลวงพ่อนะครับ และพระบรรดาสาธุชนคนใจบุญที่เดินทางมาถึงกันแล้วขอให้การต้อนรับดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ตรงหน้าพ่อปู่ฤาษีชีวกนะเราแล้วก็ในช่วงนี้เป็นเวลา 8:30 นาทีแล้วเชิญพ่อจ๋าแม่จ๋าบางคนบางท่านรับประทานข้าวปลาอาหารกันแล้ว จะเทพพระบุตรก็สร้างบุญได้เทพธิดาก็สร้างบุญดีจ้ะตรงแด่ชื่อและนามสกุลละจ้ะ ทำบุญ10 บาท 20 บาทไม่เป็นไร
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ
ทำไมถึงบอกว่าไม่เป็นไรมีพระแค่บาทเดียวมาทีละบาทสร้างบุญแค่5มาศพจ้ะแต่ท่านสร้างแบบไหนเขาเรียกว่าวิสดารจ้ะพอเสื้อพอผ้าก็จะก้าวหน้าจากลูกๆและหลานๆก็วัฒนาจะทำหน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเถิดเชื่อเฉินจ้าพ่อจ้าแม่จ๋า
ยอดเขาที่เราเห็น เป็นไฟดวงเล็กๆ
วันนี้เรามาสร้าง บุญไว้ทั้งหญิงทั้งชายใน เอาแต่แค่นี้พอน้องมากนะเดี๋ยวจะจบก่อนจ้ะ <laughs> มันจะได้บุญญา
ผมเริ่มต้นที่ท่านร่วมบุญ 1,000 บาท
สร้างบุญมากน้อยหรือร้อยทั้ง บุญก็ยังส่งเสริมเกื้อกูลหนา เชิญเลยครับเชิญรับบุญญาติกา
และลดหลั่นลงไปตามกำลังศรัทธา
ที่ขออนุโมทนาบุญกับคุณนอสิริบรรจงนอสอทัศนี
ไปสิ้นสุดที่พยัญจำให้ดีนะ
สิ นาจารีเนาะทักษินาจารีสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างที่ดินนะพ่ออีก100 บาท
จำให้ดีนะ เดี๋ยวพนักงานเขาจะดึงเชือก
การันตีกว่าพระอาจารย์
สาธุ
ท่านพยายามมาให้ชิด
ที่ดินด้วย
อันนี้เราเสร็จจากนมัสการพระพุทธบาทนะคะ
ทั้งที่ดินสร้างโบสถ์โปรดพระมานะสร้าง
เราจะเดินไปต่ออีก
จาก
ระยะหนึ่งไกลๆที่เขาเรียกว่าผ้าแดง
เชื้อเชิญนะครับ จะมากน้อยหรือร้อยช่างสร้างบุญได้
เดินมาทางซ้ายนะคะ ก็จะเจอ
ขอชวนเชิญสาธุชนสร้างบุญไว้
เป็น
ทั้งใกล้ๆได้ก่อร่างสร้างบารมี
เจ้าแม่กวนอิมนะคะ
จ้าและก็ซ้ายมือนะครับบุญสังฆทานจ้า
เดี๋ยวเดินต่อไปอีก
ขอเชิญทั่วกันนะครับ
ทางที่จะไปเขตผ้าแดงนะคะ ก็จะเงียบ เงียบมาก คนก็จะน้อยลงไปอีก แล้วก็ ค่อนข้างชัน ชันมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ยังไงต้องไปให้ถึงค่ะ ตั้งใจมาแล้ว
เศรษฐีทราบว่าโกรธให้เป็นมงคลเลยทีเดียวเศรษฐีทั้งเก้า
ทางจะชันนะคะแล้วก็จะแคบมากด้วยนะคะ
100 บาทหลวงพ่อมอบกำไรเงินกำไรทองสวยงามเลยทีเดียวให้เราทำอะไรก็มีกำไรกำไร
ชันมาก
สวัสดีนะครับคณะนี้แม่จ้าแม่จ๋ามาแล้วสวัสดีจ้า เชื่อเชิญเจริญในศรัทธานะครับ
สู้ตายค่ะ ทางชันมาก
สวัสดีนะคุณพี่ทั้งสองจ๋าจ๋าจ๋า
ๆมีบันไดแล้วค่ะ
ครับจากบุญสร้างพระสร้างโบสถ์ในตรงนี้แหละจ้า
เดี๋ยวจะเดินขึ้นบันไดไป ไม่รู้ว่าอีกไกลหรือเปล่า
ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับจากเข้ามาใกล้ๆนะจ้าสวัสดี
แต่ต้องไปค่ะ ข้างบนน่าจะวิวดี ขอพักเหนื่อยแป๊บนึง
สวัสดีนะ ขอให้ครอบครัวของท่านจงเป็นเศรษฐีราชาตรี
ขึ้นมาแล้วค่ะเหนื่อยเหมือนกัน อีก5 ก้าว
ร้อยไร่ร้อยล้านด้วย
พอมองกลับไปจะเห็น
สาธุ
ก้อนหินใหญ่ตรงพระพุทธบาทค่อนข้างชัด
จ้าเชิญนะครับพ่อจ้าแม่จ๋าอยู่ทางด้านนอกถึงแล้วนะครับ
และวิว ค่อนข้างสวยมาก
บุตรเศรษฐีบุญพระแม่ธรณี
เดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อนค่ะ
โบสถ์จ้ะ
เดี๋ยวว่ากันใหม่
ใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวให้คนได้กราบไหว้สักการะบูชา
พี่ครับขอโทษนิดนึงพี่ขอถ่ายรูปคู่กับแฟน
เป็นของทุกทิวาและราตรีเทิน
อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ทางเดินค่อนข้างเงียบ คนน้อยค่ะแล้วก็คิดดูถ้ามาตอน กลางคืนจะ เป็นยังไง
เท่าไหร่คะ 20ค่ะ เปล่าขวดหนึ่ง
เย็นมากค่ะพี่
เย็นได้เย็นนะพี่น้ำแข็งยังไม่มาเลย
โอ้
เอาน้ำนะ น้ำไหม
อันนี้เราเจอป้ายบอกทางไปพระแดงนะคะนี่ก็เดินขึ้นมาไกล ขึ้นไปอีกนะคะก็จะมี พระพุทธรูปนะคะแล้วเมื่อกี้มีพระบรมสารีริกธาตุ มีพระต่างๆมากมาย ให้เราได้บูชาสักการะนะคะตอนนี้ก็เงียบ คนน้อยมาก เดินต่อไปค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องด้วย มองไปจะเห็นคนนั่ง ภาวนาอยู่ใต้โขดหินนะ อันนี้เป็นป้ายเตือนนะครับบอกให้ระวังมิจฉาชีพ หลอกขายผ้าแดงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาแจกฟรี ไปต่อค่ะ ตรงนี้เป็น ทำบุญกับแม่ชีนะคะ
เดี๋ยวยายตักให้นะคะ สร้างมหาเจดีย์นะคะ ถ้าเห็นรูปแบบนี้นะคะ
ข้างบนเป็นถ้ำแก้วสารพัดนึกนะคะ
จันนี่ค่ะ หนูเข้าไปเลย เพราะว่าหนูสร้างไว้แล้วค่ะ
<coughs> ซึ่งตามทางจะมีอย่างเงี้ย เยอะ เยอะมากค่ะ ทั้งตู้บริจาคทั้งพระพุทธรูปทั้งพระปางต่างๆทั้งเจ้าแม่กวนอิม ทั้งท้าวเวสสุวรรณ จะมีให้เรากราบไหว้เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ย จะได้ไหว้เยอะมากเหมือนทำบุญหลายๆวัดเพราะที่ผ่านมาก็มีในวัดพรวงวัดกระทิงและนี่ก็มีวัดตาอินอีกด้วยนะคะ <laughs>
เขาไม่ถ่ายเหรอ เขาแบบว่า
ถ่าย
ถ่ายที่อื่นถ่ายไม่ที่อื่น ตรงนี้ก็นั่งได้นั่งได้หมดเลย
มาถ่ายไหมคะคนสวยเลยค่ะ
ไม่สนใจอ่ะ
อุ๊ย เริ่มเห็นมีผ้าแดงผูกตามต้นไม้แล้วนะคะ อันนี้ทางลงค่อนข้างชัน อันนี้เป็นผู้ที่เดินทาง กลับมาจากผ้าแดงนะคะ บางคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมเราขึ้นเขา อย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะระหว่างทางนี้จะมีทั้ง ขึ้นและลง ก็จะเรียกว่า ไม่ใช่ว่าขาไปจะขึ้นขากลับจะลงมันไม่ใช่ค่ะบางทีขาไปลงอย่างตอนนี้ค่ะกำลังลง แต่ขากลับคือการขึ้น นี่ก็มีการป้ายเตือนอีกแล้วนะคะว่า มีผ้าแดงผืนใหญ่ให้เขียน ระหว่างทางเดินไม่ต้องซื้อผ้าแดงนะคะ อันนี้มีการเคาะระฆัง บอกเจ้าที่เจ้าทาง ทางตรงนี้จะค่อนข้างเป็น ทางที่มาผ้าแดงเนี่ยนะคะจะต้องบอกว่าเป็นทางที่ ยังไม่มีการทำเป็นบันไดหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะจริงๆแล้ว เลยเขตพระพุทธบาทตรงนั้นมาแล้วนะฮะ ก็เห็นบอกว่าเจ๊บอยบอกว่า สมัยก่อนทางขึ้นมา พระพุทธบาทเนี่ยคือเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่ามันก็ไม่ขรุขระเพราะว่าคนเดินจน มันเรียบรากไม้นี่บางอันจะเป็นมันเลย สู้ๆค่ะ ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันไปอีก เดี๋ยวเราไปหาผู้รู้คนหนึ่ง สักคน ให้คำอธิบายเกี่ยวกับผ้าแดงดีกว่า